คืนที่เงียบสงัด ไฟถนนสลัว ลมเย็นพัดผ่านเมืองที่เหมือนจะปลอดภัย แต่ความจริงนั้นโหดร้ายกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ นักศึกษาสาวขึ้นรถผิดคัน ก่อนถูกแทงซ้ำหลายครั้ง เสียงพาดหัวนี้ทำให้ทั้งสังคมสะเทือน โปรไฟล์ของเหยื่อ เธอชื่อนลิน อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ปีสองคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ นลินเป็นเด็กผู้หญิงที่เติบโตมากับครอบครัวธรรมดา พ่อแม่ทำงานค้าขายเล็กๆ บ้านไม้สองชั้นในชานเมืองคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เพื่อนบ้านบอกว่าเธอเป็นคนยิ้มง่าย ชอบช่วยงานวัด ชอบอาสาสมัครสอนหนังสือเด็กเล็กในชุมชน เธอเชื่อในความดี เธอเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้มีจิตใจเมตตา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอต่างจากใครหลายคน นลินฝันอยากเป็นครู เธอเคยเขียนไว้ในสมุดบันทึก ถ้าเราให้ความรู้กับใครสักคนเขาอาจมีชีวิตที่ดีขึ้น ความเชื่อนี้สะท้อนผ่านทุกการกระทำของเธอ จนเพื่อนๆเรียกเธอว่าครูน้อย คืนเหตุการณ์ วันนั้นเป็นคืนวันศุกร์ นลินและเพื่อนๆไปเลี้ยงส่งรุ่นพี่ที่กำลังจะไปเรียนต่อ ร้านอาหารใกล้มหาวิทยาลัยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กล้องมือถือบันทึกภาพเธอที่ยิ้มกว้างกอดเพื่อนอย่างมีความสุข ใกล้เที่ยงคืนเธอตัดสินใจกลับหอพัก เพื่อนหลายคนบอกว่าให้รอด้วยกันแต่เธอปฏิเสธ ไม่เป็นไรเรารีบมีเรียนเช้าพรุ่งนี้ต้องอ่านหนังสือ ลานจอดรถเต็มไปด้วยรถหลายคันที่เหมือนกัน นลินเดินไปยังรถที่เธอคิดว่าเป็นแท็กซี่แกร็บที่เพิ่งกดเรียก ประตูหลังเปิด เธอนั่งลงโดยไม่ลังเล กลิ่นบุหรี่จางๆลอยมาแตะจมูก เธอรู้สึกแปลกแต่คิดว่าอาจเป็นคนขับแท็กซี่ธรรมดา ทันทีที่ประตูปิด เสียงล็อกประตูดังแกรก ความเงียบปกคลุม ถนนมืด และรถก็ออกตัวอย่างรวดเร็ว ผู้ชายในเงามืด เขาเป็นใคร ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเขาเฝ้ามองมานานหลายชั่วโมงแล้ว ชื่อของเขาคือกริช อายุ สามสิบห้า ทำงานเป็นพนักงานขับรถส่งของ ใครๆในละแวกบ้านคิดว่าเขาเป็นคนเงียบๆ แต่ความจริงเขามีประวัติอาชญากรรมที่ถูกปกปิดไว้ เมื่อหลายปีก่อนเขาเคยก่อเหตุทำร้ายหญิงสาว แต่เพราะหลักฐานไม่เพียงพอเขาหลุดรอดจากคดี เขากลับมาใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเป็นเพื่อนบ้านธรรมดาที่เดินผ่านคุณทุกเช้า คืนนั้นเขาจอดรถรอที่ลาน ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด และเมื่อเห็นนลินเดินออกมาเขารู้ทันทีว่านี่คือเหยื่อ บรรยากาศในรถ นลินพยายามเปิดแอปในมือถือ แต่สัญญาณเน็ตในที่จอดรถชั้นใต้ดินอับ เธอถามเสียงเบา พี่ขับไปหอพักยี่สิบใช่ไหม คนขับไม่ตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆ เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ กล้ามเนื้อเกร็ง มือกำโทรศัพท์แน่น หัวใจเต้นแรง ไฟถนนส่องลอดเข้ามาเป็นระยะ แสงสีเหลืองกระทบใบหน้าของชายคนนั้น ดวงตาของเขาไม่เหมือนคนทั่วไป มันเย็นชาเหมือนสัตว์นักล่า พี่ จอดให้หนูลงตรงนี้ก็ได้ค่ะ เสียงของนลินสั่น ทันใดนั้น มือหนาคว้ามีดที่ซ่อนไว้ใต้เบาะ แสงสะท้อนคมโลหะวาบขึ้นมา ทุกวินาทีเหมือนหยุดนิ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นในความมืด แต่กระจกและเสียงเครื่องยนต์กลบทุกอย่างไว้ เลือดกระเซ็น ความหวาดกลัวกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเด็กสาว ความฝันที่จะเป็นครูหยุดลงในรถคันนั้น จุดที่เรื่องราวหยุดนิ่ง เบาะหลังเต็มไปด้วยรอยเลือด โทรศัพท์ของนลินร่วงลงบนพื้นรถ หน้าจอยังสว่างอยู่ ข้อความจากเพื่อนเด้งขึ้นมา ถึงหอแล้วบอกด้วยนะ แต่ไม่มีคำตอบใดๆ รถยังคงแล่นไปในความมืด ชายคนนั้นหายใจแรง มือที่เปื้อนเลือดยังถือมีดแน่น แววตาของเขาไม่สั่นไหวเลยแม้แต่น้อย เช้าวันถัดมา บ้านไม้สองชั้นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับเงียบสงัด แม่ของนลินตื่นขึ้นแต่เช้า เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข้อความ แต่ไม่มีข้อความจากลูกสาว ในใจเริ่มรู้สึกไม่ดี เพราะนลินไม่เคยกลับหอโดยไม่รายงาน ทุกครั้งเธอจะส่งข้อความว่าถึงแล้วค่ะ เวลาเดินผ่านไป แปดโมงเช้า ยังไร้ร่องรอย แม่กดโทรหา สัญญาณดังยาว ไม่มีใครรับสาย หัวใจของแม่เหมือนถูกบีบ เธอลองโทรอีกครั้ง แต่สิ่งที่ได้คือเสียงเครื่องอัตโนมัติ ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ครอบครัวเริ่มแตกสลาย พ่อของนลินนั่งเงียบอยู่บนเก้าอี้ไม้ มือสั่นกดบุหรี่ไม่หยุด เขามองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนกำลังภาวนาให้ลูกสาวกลับมา ลูกเราไม่เคยเป็นแบบนี้ มันต้องเกิดเรื่องแล้วแน่ๆ เสียงพ่อพูดเบาๆแต่หนักหน่วง น้องชายของนลินวัยเพียงสิบหกนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง น้ำตาไหลเงียบๆ เขาเปิดสมุดเรียนเห็นข้อความที่พี่สาวเขียนไว้บนปก เรียนให้เต็มที่นะเราจะได้โตไปด้วยกัน ภาพเหล่านั้นเหมือนคมมีดที่ตัดลึกลงหัวใจของทุกคนในบ้าน การแจ้งความ ช่วงบ่ายครอบครัวเดินทางไปสถานีตำรวจ ใบหน้าของแม่ซีดเผือด เธอถือรูปถ่ายลูกสาวในชุดนักศึกษาแน่น เหมือนจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่เธอเหลืออยู่ เจ้าหน้าที่รับแจ้ง แต่ในตอนแรกพวกเขาพูดว่า อาจจะแค่ไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวคงกลับมาเอง แม่สั่นหัว ไม่ใช่ลูกฉันแน่นอนเธอไม่เคยทำแบบนี้ ได้โปรดช่วยทีเถอะ เสียงร้องไห้ดังก้องในห้องสอบสวน จนตำรวจยอมเปิดคดีบุคคลสูญหาย เริ่มการค้นหา นักศึกษาหลายคนในมหาวิทยาลัยรู้ข่าว พวกเขาพากันแชร์ภาพของนลินลงโซเชียล ใครพบเห็นหญิงสาวในรูปนี้โปรดติดต่อกลับทันที หอพักที่นลินพักถูกตรวจสอบ เพื่อนร่วมห้องบอกว่าเธอไม่กลับมาตั้งแต่คืนวันศุกร์ เตียงนอนยังเรียบร้อยเหมือนเดิม หนังสือเรียนยังวางอยู่บนโต๊ะ กระเป๋านักศึกษายังแขวนอยู่ข้างประตู ทุกอย่างหยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกตัดขาดตั้งแต่เธอหายไป กล้องวงจรปิด ตำรวจเริ่มตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณร้านอาหาร ภาพในคืนวันศุกร์ปรากฏขึ้นบนหน้าจอนลินเดินออกมาพร้อมรอยยิ้ม เธอโบกมือลาเพื่อน จากนั้นเดินไปยังลานจอดรถ กล้องอีกมุมจับภาพได้ว่า เธอขึ้นรถยนต์สีดำคันหนึ่ง ทะเบียนไม่ชัดเพราะมุมกล้องมืด รถแล่นออกไปอย่างรวดเร็ว หัวใจของแม่แทบหยุดเต้นเมื่อเห็นภาพ เธอเอื้อมมือไปแตะหน้าจอ ใช่ นี่คือลูกฉัน แล้วเธอไปกับใคร ตัวตนของกริดในขณะเดียวกัน กริดยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เขาไปทำงานขับรถส่งของ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครสงสัย เขายังคงใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ กินข้าวแกงริมทาง นั่งสูบบุหรี่ใต้ต้นไม้หลังออฟฟิศ แต่ในห้องพักเช่าเล็กๆของเขา ความจริงอันน่าขนลุกถูกซ่อนอยู่ กลิ่นคาวเลือดยังติดอยู่ในเบาะรถ เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดถูกซุกไว้ใต้กองผ้า และในกระเป๋าใบหนึ่งมีโทรศัพท์มือถือที่ไม่ใช่ของเขา หน้าจอแตกเล็กน้อย ภาพวอลเปเปอร์เป็นรูปครอบครัว พ่อแม่และเด็กสาวในชุดนักศึกษา ทุกครั้งที่กริดมองเขายิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว ความสิ้นหวังของครอบครัว หลายวันผ่านไป ข่าวการหายตัวของนลินถูกเผยแพร่ในสื่อ แต่เบาะแสกลับเงียบงัน แม่ของเธอไม่ได้นอน เธอเฝ้ารอเสียงโทรศัพท์ทั้งคืน ทุกครั้งที่มีสายเข้าเธอรีบกดรับ แต่กลับเป็นเพียงสายผิดหรือโฆษณาขายของ พ่อของเธอแทบไม่พูดอะไร เขาเอาแต่ขับมอเตอร์ไซค์ตระเวนหาตามถนน ถามคนแปลกหน้าว่า เห็นลูกสาวผมไหมคนหน้าตาเหมือนในรูปนี้ แต่ไม่มีใครตอบได้ จุดเริ่มต้นของความจริง วันที่ห้าหลังจากการหายตัวไป ตำรวจได้รับแจ้งจากคนงานทำความสะอาดลานจอดรถ เขาพบคราบเลือดจางๆใกล้มุมหนึ่ง เหมือนมีใครพยายามเช็ดออกแต่ยังเหลือร่องรอย ทีมพิสูจน์หลักฐานรีบเข้าตรวจสอบ ร่องรอยนั้นตรงกับกล้องวงจรปิดที่เห็นนลินขึ้นรถสีดำ แม่แทบล้มทั้งยืน น้ำตาไหลพรากเมื่อได้ยินคำยืนยันจากตำรวจ นี่เป็นเลือดของผู้หญิง แต่ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ยังไม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ คืนที่ไร้การนอนหลับ คืนวันนั้น พ่อแม่และน้องชายนั่งอยู่หน้าบ้าน ไม่มีใครพูดอะไร ได้ยินเพียงเสียงจักจั่นดังระงม แม่กอดรูปถ่ายลูกสาวแน่น เธอพูดกับความมืด กลับมานะลูก แม่รออยู่ตรงนี้ แต่ความมืดยังคงเงียบ เหมือนซ่อนความลับอันโหดร้ายที่กำลังจะถูกเปิดเผย ร่องรอยแรกของฆาตกร ในอีกมุมหนึ่งของเมือง กริดนั่งอยู่ในห้องเช่า เขาเปิดโทรศัพท์ของนลิน อ่านข้อความที่เพื่อนๆส่งมา อยู่ไหนเป็นห่วงนะ เขาหัวเราะเบาๆ สายตาเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว เขารู้ว่าอีกไม่นานตำรวจจะเริ่มสงสัย แต่เขาก็ไม่รู้สึกกลัว สำหรับเขา นี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เป็นครั้งที่เขาวางแผนไว้อย่างแนบเนียนที่สุด รถสีดำจอดอยู่ข้างตึกเก่า กลิ่นคาวเลือดยังคงอบอวล และเบาะหลังก็ยังเต็มไปด้วยรอยที่ไม่สามารถลบได้หมด เงาของชายคนนั้นยังเคลื่อนไหวในความมืด และความจริงที่สังคมยังไม่รู้กำลังค่อยๆกัดกินเวลาที่เหลือ เสียงไซเรนดังขึ้นกลางค่ำคืน ไฟสีน้ำเงินกระพริบสะท้อนผนังตึก การสืบสวนคดีการหายตัวของนลินเข้าสู่จุดที่กดดันที่สุด รถต้องสงสัย ตำรวจได้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่รถคันนั้นแล่นผ่าน แต่เพียงพอที่จะเห็นบางอย่าง สัญลักษณ์เล็กๆที่มุมกระจก สติกเกอร์บริษัทขนส่งท้องถิ่น เจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบรายชื่อพนักงาน พบว่ามีรถสีดำตรงตามลักษณะ ทะเบียนยังไม่ชัดแต่เบาะแสเริ่มโผล่ ในรายชื่อเหล่านั้น ชื่อหนึ่งทำให้ตำรวจสะดุดตา กฤษจันทร์ศรี พนักงานขับรถส่งของวัย สามสิบห้า เขาเคยถูกสอบสวนเมื่อ ห้า ปีก่อน ในคดีทำร้ายร่างกายหญิงสาวกลางซอยมืด แต่คดีนั้นเงียบหายเพราะพยานหลักฐานไม่พอ การเฝ้าติดตาม ทีมสืบสวนตัดสินใจเฝ้าดูเขา พวกเขาไปซุ่มใกล้ห้องเช่า กลิ่นบุหรี่โชยออกมาจากหน้าต่าง ไฟสลัวส่องเงาชายที่นั่งเงียบอยู่ข้างใน กฤษใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา ซื้อของที่ตลาด กินข้าวแกงข้างถนน แต่ในดวงตาเขามีบางอย่าง บางอย่างที่ไม่เหมือนคนทั่วไป ความกลัวในชุมชน ข่าวการหายตัวของนลินแพร่กระจาย นักศึกษาหญิงหลายคนกลัวจนไม่กล้าเดินกลับหอคนเดียว ถนนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับเงียบงัน ทุกเงามืดกลายเป็นสิ่งน่าหวาดหวั่น แม่แม่ในละแวกนั้นบอกลูกสาวว่า ห้ามออกไปไหนดึกๆอีก เสียงประตูบ้านปิดแน่นทุกคืน เหมือนเมืองกำลังปิดกั้นตัวเองจากอันตรายที่ซ่อนอยู่ ห้องเช่าของกริดในคืนหนึ่ง ตำรวจลับใช้กล้องส่องทางไกลจับภาพ กริดเปิดตู้เสื้อผ้า เขาเอาถุงพลาสติกดำออกมา ข้างในคือเสื้อเชิ้ตที่เต็มไปด้วยคราบสีเข้ม คราบที่ไม่อาจล้างออกหมด เขายกขึ้นมาดม ก่อนจะยัดกลับไปเหมือนเดิม ทุกการกระทำถูกบันทึกไว้ ทุกการเคลื่อนไหวทำให้ตำรวจมั่นใจมากขึ้น ครอบครัวที่สิ้นหวัง ในอีกฟากหนึ่ง แม่ของนลินนั่งเฝ้าหน้าจอทีวี ข่าวรายงานคดีอย่างต่อเนื่อง ภาพลูกสาวยังคงฉายซ้ำ ใบหน้าที่สดใสเหมือนยังมีชีวิตอยู่ แม่พึมพำกับตัวเอง ลูกต้องรอให้แม่เจอ แม่จะไม่หยุดจนกว่าจะได้เจอเธอ พ่อยังคงตระเวนหาตามถนน เขาติดโปสเตอร์ตามเสาไฟ ตามร้านค้าตามสถานีขนส่ง ทุกโปสเตอร์คือความหวังที่ถูกแขวนไว้กลางลม จุดเปลี่ยนของการสืบสวน กลางดึกวันเสาร์ ตำรวจพบรถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ข้างตึกร้าง มันถูกคลุมด้วยผ้าใบ แต่ล้อรถยังเปื้อนคราบแห้งสีเข้ม ทีมพิสูจน์หลักฐานรีบตรวจสอบ เมื่อเปิดประตู กลิ่นคาวเลือดพุ่งออกมาอย่างรุนแรง เบาะหลังเต็มไปด้วยคราบที่พยายามเช็ดแต่ยังชัดเจน และใต้เบาะหน้า พวกเขาพบโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอแตก เมื่อเปิดเครื่อง ภาพวอลเปอร์ทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง มันคือภาพครอบครัวของนลิน ความเงียบที่น่ากลัว ในสถานีตำรวจ หลักฐานถูกวางเรียงบนโต๊ะ โทรศัพท์เสื้อผ้าเปื้อนเลือด ภาพจากกล้องวงจรปิด ทั้งหมดชี้ไปที่ชายคนเดียว แต่กริชยังคงเดินอยู่บนท้องถนน เขาไม่รู้ว่าเงาของตำรวจติดตามอยู่ทุกฝีก้าว เขาไม่รู้ว่าเวลาของเขากำลังหมดลง แม่ที่ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนหนึ่ง แม่จุดธูปหน้าบ้าน เธอสวดอ้อนวอน ถ้าใครทำร้ายลูกฉัน ขอให้ความจริงเปิดเผย ขอให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงร้องไห้เบาๆดังท่ามกลางเสียงจักจั่น เหมือนคำสาปที่ปล่อยออกไปสู่ความมืด การประชิดตัว คืนวันถัดมา ตำรวจเฝ้าติดตามกริชอย่างใกล้ชิด เขาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ซื้อเหล้าและบุหรี่ จากนั้นเดินกลับห้องเช่า เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลัง มีสายตาหลายคู่เฝ้ามอง ขณะที่เขาไขกุญแจห้อง ตำรวจลับกระซิบกัน อีกไม่นาน เราจะได้คำตอบ ภายในห้อง กริชนั่งลงบนเก้าอี้เก่าๆ เขาจิบเหล้าสูบบุหรี่ แสงไฟสลัวสะท้อนมีดเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะ มีรอยเช็ดแต่คราบบางอย่างยังติดอยู่ เขาหัวเราะกับตัวเอง เสียงหัวเราะแห้งๆที่ชวนให้สั่นสะท้าน และในมุมห้อง มีถุงผ้าสีเข้ม ข้างในคือสิ่งที่เขาไม่เคยให้ใครเห็น กล้องของตำรวจที่ซ่อนอยู่จับภาพทุกวินาที เสียงลมหายใจของกริชหนักหน่วง เขายกถุงนั้นขึ้นมา ค่อยๆเปิดออก ภาพที่อยู่ข้างใน คือความจริงอันโหดร้ายที่สังคมกำลังจะได้เห็น ไฟสลัวในห้องเช่า ควันบุหรี่ลอยคลุ้ง เสียงทีวีเปิดทิ้งไว้แต่ไม่มีใครฟัง กริชนั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าๆ มือหยาบกร้านค่อยๆดึงถุงผ้าออกมาวางบนโต๊ะ เขาหัวเราะเบาๆ เหมือนกำลังสนทนากับความมืดรอบตัว สิ่งที่อยู่ข้างใน เมื่อปากถุงเปิดออก แสงไฟสะท้อนกับโลหะบางชิ้น มีดอีกเล่มที่ยังไม่ถูกทำลาย เสื้อผ้านักศึกษาที่ขาดวิ่นและเต็มไปด้วยรอยคราบสีเข้ม และผ้าพันคอที่แม่ของนลินเคยถักให้ลูกสาว ร่องรอยทั้งหมดชัดเจน เป็นเครื่องยืนยันว่านลินอยู่ในรถคันนั้นจริง กล้องที่ซ่อนอยู่ในห้อง จับภาพสีหน้าไร้อารมณ์ของกริช เขาหยิบผ้าพันคอขึ้นมา กดมันแนบใบหน้าสูดลมหายใจลึก เหมือนกำลังหวนคิดถึงเหยื่อ การสั่นสะเทือนของชุมชน ขณะที่หลักฐานค่อยๆถูกค้นพบ ข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่วกรุงเทพ นักศึกษาสาวหายตัวพบคราบเลือดในรถต้องสงสัย มหาวิทยาลัยเงียบงัน ห้องเรียนที่เคยเต็มเสียงคุยกลับเงียบเหมือนวัดร้าง เพื่อนๆของนลินนั่งกอดกันร้องไห้กลางสนามหญ้า อาจารย์พูดด้วยเสียงสั่นว่า เธอเป็นนักศึกษาที่มีความหวังที่สุดคนหนึ่ง ในชุมชนย่านหอพัก ผู้หญิงทุกคนหวาดระแวง พวกเธอไม่กล้าออกจากห้องหลังหกโมงเย็น เสียงรถที่แล่นผ่านทำให้หลายคนสะดุ้ง ราวกับฆาตกรอาจซ่อนอยู่ในทุกคัน ครอบครัวที่แทบล้มทั้งยืน แม่ของนลินนั่งอยู่ในห้องนอน บนตักเธอคือผ้าห่มของลูกสาวที่ยังคงมีกลิ่นจางๆ เธอกอดมันแน่นเหมือนกอดลูก ทุกคืนเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ในหัว เสียงที่ไม่มีวันดังขึ้นอีกจริงๆ แม่หนูถึงหอแล้วนะ พ่อเดินไปเดินมาในบ้าน เขาไม่เคยนอน ทุกเช้าเขาออกไปตระเวนหาตามป้ายรถเมล์ ถามคนแปลกหน้าเหมือนคนสิ้นหวัง คุณเห็นเด็กสาวในรูปนี้ไหมลูกสาวผม แต่ไม่มีใครตอบได้ น้องชายยังคงนั่งเงียบ เขาไม่กล้าเปิดสมุดเรียน เพราะทุกครั้งที่เปิดจะเห็นลายมือกำลังใจที่พี่สาวเคยเขียนไว้ การเคลื่อนไหวของตำรวจ ในห้องประชุมสถานีตำรวจ ภาพถ่ายหลักฐานถูกแผ่เต็มโต๊ะ โทรศัพท์เสื้อผ้ามีดและถุงผ้า หัวหน้าชุดสืบสวนพูดเสียงหนักแน่น เรามีทุกอย่างแล้วขาดเพียงอย่างเดียว ศพ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง เจ้าหน้าที่ทุกคนรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงคดีหายตัว แต่มันคือคดีฆาตกรรมที่ถูกปกปิด กริดในความมืด แต่ในอีกฟากหนึ่ง กริดยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เขาเดินตลาดซื้อข้าวซื้อเหล้า พูดคุยกับแม่ค้าด้วยรอยยิ้มจางๆ ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้ม คือชายที่เก็บความลับอันโหดร้ายที่สุด คืนหนึ่ง เขานั่งในห้องเช่า มือถือมีดเล่มเดิม เขาส่องเงาตัวเองในคมมีด เหมือนกำลังมองวิญญาณของเหยื่อสะท้อนกลับมา การตัดสินใจครั้งใหญ่ ตำรวจรู้ว่าไม่สามารถรอได้อีก พวกเขาวางแผนเข้าจับกุม แต่จำเป็นต้องรอเวลา รอให้มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะปิดเกม ทีมสืบสวนลับติดตามกริดทุกฝีก้าว ทุกซอยที่เขาเดิน ทุกถนนที่เขาขับผ่าน ถูกบันทึกไว้หมด แต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ คือกริดเองก็เริ่มรู้สึกว่า มีใครบางคนตามเขาอยู่ ความหวาดระแวงของฆาตกร ในห้องเช่า เขาปิดไฟทุกดวง นั่งเงียบในความมืด หูฟังเสียงภายนอกอย่างระแวดระวัง เสียงฝีเท้าใครบางคนที่เดินผ่าน ทำให้เขาหยิบมีดขึ้นมาแน่น ลมหายใจถี่เร็ว ดวงตาเหลือบมองหน้าต่างทุกวินาที เขารู้ว่าเวลาไม่เหลืออีกแล้ว เขาต้องทำอะไรบางอย่าง บางอย่างที่จะทำให้ความจริงถูกฝังลึกยิ่งกว่าเดิม จุดที่ชุมชนไม่เคยลืม คืนวันอาทิตย์ ผู้คนในย่านหอพักได้ยินเสียงรถเครื่องยนต์ดังในเวลาตีสอง รถสีดำแล่นผ่านถนนแคบแล้วหายเข้าไปในความมืดบางคนเห็นแค่เงาผู้ชายในรถบางคนได้ยินเสียงเหมือนของหนักถูกลากไม่มีใครกล้าออกมาดูทุกคนปิดประตูแน่นซ่อนตัวอยู่หลังม่านปล่อยให้ความจริงผ่านไปพร้อมเสียงเครื่องยนต์เบื้องหลังถุงผ้าถุงผ้าที่ตำรวจเห็นผ่านกล้องลับไม่ใช่เพียงสิ่งของแต่เป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายที่ถูกซ่อนภายในมันยังมีบางอย่างที่ตำรวจยังไม่ทันได้เห็นบางอย่างที่เมื่อเปิดออกจริงๆจะทำให้ทั้งสังคมต้องหยุดหายใจ เงาของกริดยังคงเคลื่อนไหวในความมืดตำรวจยังคงเฝ้ามองอย่างใจจดใจจ่อครอบครัวยังจมอยู่ในความทุกข์ที่ไม่มีจุดสิ้นสุดและในถุงผ้าใบนั้นความจริงกำลังรอที่จะถูกเปิดเผย คืนวันศุกร์ที่ถูกจารึกด้วยความมืดฝนโปรยลงมาบนกระจกหน้ารถอย่างช้าๆแสงไฟถนนสะท้อนวาววับบนพื้นเปียกเสียงเครื่องยนต์สั่นครางในความเงียบอรอนงนั่งเบาะหลังเธอพยายามบอกตนเองว่านี่เป็นรถรับจ้างธรรมดาเพียงการขึ้นผิดคันเพียงเรื่องเล็กน้อยที่เดี๋ยวก็ผ่านไปแต่ลมหายใจที่แรงขึ้นของชายขับรถทำให้ร่างกายของเธอตึงแข็งเธอสังเกตเห็นมือเขากำพวงมาลัยแน่นเส้นเลือดปูดชัดบนหลังมือสายตาไม่เคยมองกระจกมองหลังเลยเสียงน้ำฝนกลายเป็นฉากหลังของความกลัวเหมือนทุกหยดกระแทกหัวใจเธออรอนงเอื้อมมือจะเปิดประตูแต่กลอนด้านในถูกดัดแปลงไม่มีทางออกจากด้านหลังได้ง่ายๆชายคนนั้นเอื้อมไปเปิดเพลงทำนองแปลกประหลาดชาต่ำเหมือนเสียงบรรเลงจากห้องศพมันกดดันให้บรรยากาศอึดอัดจนหายใจแทบไม่ออกน้องจะไปไหนกันแน่เสียงเขาหนักเต็มไปด้วยแววเยาะเย้ยไม่ใช่คำถามแต่เป็นการประกาศอำนาจเธอตอบเสียงสั่นจะกลับหอข้าปล่อยหนูลงตรงนี้ก็ได้เขาไม่ตอบกลับเร่งเครื่องพารถยานออกนอกเส้นทางที่คุ้นเคยเข้าสู่ถนนลูกรังไฟถนนค่อยๆหายไปเหลือเพียงความมืดกับเสียงเครื่องยนต์อรอนงเริ่มร้องไห้แต่เสียงสะอื้นถูกกลืนไปกับฝนเธอพยายามจำเส้นทางพยายามฝืนใจไม่หลับตาแต่ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนภาพฝันร้ายที่บิดเบี้ยวในกระเป๋าเธอมีเพียงโทรศัพท์แต่แบตเตอรี่เหลือน้อยและไม่มีสัญญาณความสิ้นหวังคืบคลานเข้ามาเหมือนเงาดำคลุมทั้งห้องโดยสารมือชายคนนั้นล้วงไปหยิบสิ่งหนึ่งวาวแสงจากแสงฟ้าแลบที่ส่องเข้ามาเหล็กแหลมยาวสะท้อนประกายเย็นเยือกมีดพกเธอจ้องมันหัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิดร่างกายสั่นเสียงในหัวกรีดร้องว่าหนีหนีเดี๋ยวนี้แต่ไม่มีทางหนีเพราะประตูถูกล็อกเพราะถนนร้างไร้ผู้คนเพราะความมืดคือกำแพงที่ปิดล้อมเธอเขาหันมามองรอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนใบหน้ารอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ที่มีเมตตาแต่เป็นรอยยิ้มของสัตว์นักล่าที่ได้ยินเสียงหัวใจเหยื่อดังชัดขึ้นทุกวินาที สายฟ้าแลบอีกครั้ง สว่างว่าผ่านท้องฟ้าที่ดำสนิท เงาของมีดพกสะท้อนแสง เหมือนสัญญาณจากนรก อรอนงค์กรีดร้อง เสียงเธอแตกพร่าในความมืด แต่ถนนสายนี้ไร้ผู้คน ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครมาช่วย ชายคนนั้นหักพวงมาลัย รถหยุดชะงักกลางลานร้าง รอบตัวมีเพียงต้นหญ้าขึ้นรก กลิ่นดินเปียกชื้น ผสมกลิ่นสนิมจากโครงเหล็กเก่าๆที่ทิ้งไว้ใกล้ๆ เขาหันหลังกลับมาช้าๆ แววตาคมกริบ ริมฝีปากสยะยิ้ม มือขวากำมีดแน่น มือซ้ายเอื้อมไปจับแขนเธอ แรงบีบรุนแรงจนกระดูกแทบแตก อรอนงค์พยายามดิ้น เธอตะโกนช่วยด้วย แต่เสียงสะท้อนกลับมาเพียงก้องว่างในทุ่งร้าง เธอเตะไปที่เบาะ เธอกัดแขนเขา เลือดซึมออกมาจากผิวหนังของเขา แต่แทนที่เขาจะหยุด แววตากลับเปลี่ยนเป็นเดือดดาล อย่าดิ้น เสียงเขาต่ำ หนักแน่น เหมือนคำสั่งสุดท้ายที่ไม่มีใครกล้าขัด มีดถูกยกขึ้น วินาทีนั้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงฝนหายไป เสียงหัวใจเธอก้องดังแทน อรอนงค์ร้องไห้ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอคิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ที่คงรออยู่ คิดถึงอนาคตที่เธอใฝ่ฝัน ภาพทุกอย่างพรั่งพรูเข้ามา ราวกับชีวิตกำลังฉายซ้ำในวินาทีเดียว ชายคนนั้นฟาดมีดลง แผลแรกกรีดผ่านผิวหนัง เลือดอุ่นไหลทะลัก เธอกรีดร้องสุดเสียง ความเจ็บปวดแล่นผ่านทั้งร่าง แผลที่สองตามมา จากนั้นก็สาม และสี่ เสียงโลหะกระแทกกับเนื้อ เสียงหายใจหอบกระชัน กลิ่นเลือดสดกระจายคละคลุ้งในห้องโดยสาร เธอพยายามใช้สองมือดันเขาออก แต่แรงของเธอถดถอย ทุกการขยับเหมือนถูกดูดพลังชีวิตไปทีละน้อย แสงไฟหน้ารถยังส่องไปข้างหน้า ส่องให้เห็นละอองฝนพร่างพราย เหมือนโลกภายนอกยังดำเนินต่อ แต่ภายในรถคันนี้ เวลาแตกสลาย กลายเป็นนรกที่ไม่มีทางหนี เลือดหยดลงบนเบาะ ไหลรินลงสู่พื้นรถ เสียงหยดดังติ๋ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลายเป็นเสียงนับถอยหลังของชีวิตเธอ แต่แม้จะอ่อนแรง อรอนงค์ยังไม่ยอมแพ้ เธอใช้เรี่ยวแรงสุดท้าย คว้าโทรศัพท์ที่ร่วงอยู่ข้างเบาะ หน้าจอสว่างแวบขึ้น เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ชายคนนั้นหันมาเห็น แววตาเปลี่ยนเป็นเดือดจัด เขาพุ่งเข้ามา มีดถูกยกสูงขึ้นอีกครั้ง เธอรู้ว่า นี่อาจเป็นวินาทีสุดท้ายจริงๆ แสงไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบกลางความมืด เสียงไซเรนฉีกก้องท้องฟ้าที่เปียกฝน เจ้าหน้าที่พบรถคันนั้นจอดนิ่งอยู่ริมทุ่ง เบาะหลังเปรอะด้วยเลือด โทรศัพท์เครื่องเล็กตกอยู่บนพื้น หน้าจอแตกแต่ยังสว่างวาบ เหมือนกำลังร้องเรียกขอความช่วยเหลือที่ไม่มีวันมาถึง อรอนงค์ ชีวิตของหญิงสาวผู้เต็มไปด้วยความฝัน ถูกตัดขาดกลางทาง เสียงหัวเราะที่เคยก้องในห้องเรียน ถูกแทนที่ด้วยความเงียบของศพในห้องดับจิต ครอบครัวที่รอคอยเธอกลับบ้าน ได้รับเพียงกระเป๋านักศึกษาที่เปื้อนเลือด แม่ทรุดลงที่พื้น พ่อไม่อาจเอ่ยคำพูดใด โลกของพวกเขาพังทลายลงในชั่วข้ามคืน ชายผู้ก่อเหตุ เขาไม่ได้มีหน้าตาเหมือนอาชญากรในหนัง เขาคือคนเดินถนนธรรมดา ที่ทุกวันใส่เสื้อเชิ้ตเรียบๆ ซื้อกาแฟยืนรอไฟแดงเหมือนใครๆ แต่ในเงามืด เขาซ่อนความกระหาย และเลือดของผู้บริสุทธิ์กลายเป็นคำตอบเดียวที่เขาเลือก สังคมตั้งคำถาม ทำไมไม่มีไฟส่องถนนเส้นนั้น ทำไมระบบขนส่งถึงปล่อยให้หญิงสาวต้องโบกรถคนแปลกหน้า ทำไมคนร้ายถึงซ่อนตัวอยู่ข้างๆเราโดยไม่มีใครสังเกต คำตอบไม่เคยง่าย แต่ความตายของอรอนงค์กลายเป็นเสียงสะท้อน เตือนว่าความปลอดภัยไม่เคยเท่าเทียมกัน และผู้หญิงยังคงเป็นเป้าหมายของความรุนแรงที่โลกพยายามเพิกเฉย เพื่อนๆเล่าว่าเธอเป็นคนที่ไม่เคยปล่อยให้ใครนั่งกินข้าวคนเดียว เป็นคนที่มักยื่นมือช่วยเหลือแม้ตนเองยังมีไม่มาก วันนี้เก้าอี้ว่างในห้องเรียนยังคงว่างเปล่า รอยยิ้มเธอยังอยู่ในรูปถ่าย แต่เจ้าของรอยยิ้มไม่ได้อยู่แล้ว นี่ไม่ใช่เพียงคดีฆาตกรรม แต่มันคือกระจกที่สะท้อนใบหน้าของเรา สะท้อนสังคมที่ยังล้มเหลวในการปกป้องชีวิตที่ควรถูกปกป้อง และในความเงียบหลังเสียงไซเรนจางหาย ยังคงเหลือเพียงคำถามเดียว ที่ก้องสะท้อนในหัวใจของทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ ถ้าอรอนงค์ไม่ได้ขึ้นรถคันนั้น วันนี้เธอจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่